จะมาสุ่มดูบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับนะคุณยายอายุมากแล้วลองดูซิว่า คุณยายได้รับหรือยังนะครับเอกสาร คุณยายครับ
ค่ะ
อยู่บ้านไหมเนาะ
โอ้อยู่ค่ะสวัสดีค่ะ
ขออนุญาตนะครับคุณยาย
ค่ะ
สวัสดีครับคุณยายครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณยายมันมีเอกสารที่ทางกกตส่งมาให้คุณยายได้ได้รับหรือยัง
ได้รับแล้วเมื่อเช้าแต่ยังไม่ได้ดูเลย
ยังไม่ได้ดูเลยเอาเอามาดูด้วยกันวันนี้มาเอามาดูด้วยกัน
ยังไม่ได้ดูเลยอยู่ไหนเรามานั่งก่อน
อ่า ว่าเป็นยังไงหน้าตายังไงบ้าง
อยู่ใส่มือตุ่ม
เอามาดูที่คุณยาย ว่า ทางกกตกับอำเภอเขาส่งเอกสารมานะครับลองดูซิมีกี่ชิ้น
จักไปไว้ใส่ โอ้นี่ไง
อ่าเจอแล้วนะครับอ่าคุณยายอ่าขอบคุณมาก
ค่ะ เจอแล้วค่ะ
เอามามามาคุณยาย นี่เอกสารสองชิ้นนะครับ
ค่ะค่ะ
เอกสารสองชิ้นก็จะมี จุลสารนะครับที่ทำมาจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ค่ะค่ะ
นะครับคุณยายก็วันนี้ ก่อนถึง วันที่เจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าคุณยายก็คงจะได้อ่านนะครับได้อ่านได้ศึกษา
ค่ะ ค่ะค่ะ
อีกอันหนึ่งนะครับที่สำนักทะเบียนอำเภอ นะครับส่งมา ก็เป็น จดหมายถึงเจ้าบ้านก็จะระบุไว้อย่างชัดเจนนะครับว่าบ้านเลขที่ สี่ถนนบำรุงเมืองนะครับ ตำบลในเมืองอำเภอเมืองนครพนม นะครับ วันที่เจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าเป็นวันออกเสียงในการออกเสียงประชามติคราวนี้นะครับ
ค่ะ
ก็ จะระบุมาเลยว่ามีใครบ้างที่มีสิทธิ์คุณพจนีกับคุณสุปริยานะครับสองชื่อนี้
ค่ะ
นะเขาก็จะมีรอยปุไว้อยู่นะครับคุณยายก็ต้องไป
ค่ะ ค่ะ
หากรรไกรมาตัด นะครับเพื่อที่จะเอาไปใช้ประกอบการ แสดงตนในหน่วย
โอ้เอาอันนี้บอกค่ะ
นะครับ คุณยายก็ต้องต้องตัดตัดเลยเนาะคุณยายเนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วอย่าให้หายนะเพราะเป็นชิ้นเล็กๆแล้วมันจะหายครับผม
ค่ะ ค่ะ
ก็ตัด อันนี้หน่วยไหนนี่โรงเรียนสุนทรวิจิตรเอออยู่ใกล้ๆบ้านนะครับ
อ่าสุนทรวิจิตร ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นสองคนก็ตัดแบ่งกัน
ค่ะค่ะ
นะ อันนี้ของคุณยาย
ค่ะ
อ่า อันนี้ของลูกสาวนะครับก็ถือไปคนละส่วน
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะระบุไว้เลยว่า นางสาวสุปริยาทกุลสวัสดิ์ลำดับที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับไปถึงหน่วยปั๊บก็ไปยื่นให้แก่กรรมการประจำหน่วยออกเสียงประชามติเขาก็จะได้เปิดแล้วก็จะหาง่ายนะครับคุณยายนะครับ
ค่ะ ค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบหนึ่งร้อยห้าสิบ
ครับผมและอย่าลืมตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปก็
ค่ะ
อ่านเล่มนี้ฉบับนี้ทำความเข้าใจถึงขั้นตอนการไปใช้สิทธิ์นะครับรวมทั้งร่างสาระสำคัญของรัฐธรรมนูญนะครับก็มีไว้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณยายครับ
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะเราจะอ่านให้จบค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ